แนะนำ 2025 MTG1 รถยนต์ที่ผสมผสานเทคโนโลยีแห่งอนาคตเข้ากับดีไซน์อันหรูหรา เพื่อกำหนดนิยามใหม่ของยนตรกรรมระดับพรีเมียม รถยนต์ไฟฟ้าสีขาวคันนี้ไม่ใช่แค่พาหนะ แต่มันคือถ้อยคำแห่งนวัตกรรมความยั่งยืนและสมรรถนะอันยอดเยี่ยมตั้งแต่แรกเห็น MTG1 ก็สามารถสะกดสายตาด้วยรูปลักษณ์เพรียวบางและดีไซน์ที่โดดเด่น ด้านหน้าของรถมีไฟหน้า LED ที่เฉียบคมไหลลื่นเข้าสู่ฝากระโปรงหน้าอย่างลงตัว สร้างเส้นสายอากาศพลศาสตร์ที่ทั้งสวยงามและประหยัดพลังงาน เมื่อคุณก้าวเข้าสู่โชว์รูมหรูหราที่ออกแบบมาเพื่อสะท้อนความประณีตของตัวรถ พื้นหินอ่อนผนังกระจกและแสงไฟที่นุ่มนวลต่างช่วยเสริมให้ตัวรถดูโดดเด่นและน่าหลงใหล บรรยากาศโดยรวมชวนให้นึกถึงโลกแห่งอนาคตที่เต็มไปด้วยความเรียบหรูและสง่างาม ด้านท้ายของ MTG 1 นั้นยังคงความโดดเด่นไม่แพ้กัน ด้วยไฟท้ายดีไซน์ยาวต่อเนื่องพร้อมกันชนท้ายที่ได้รับการออกแบบอย่างประณีต และสปอยเลอร์ที่ผสานความสวยงามกับสมรรถนะด้านอากาศพลศาสตร์ทำให้ไม่ว่ารถจะมาถึงหรือขับจากไป ก็ยังทิ้งความประทับใจไว้อย่างล้ำลึก เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความเหนือระดับอย่างแท้จริง ภายในตกแต่งด้วยวัสดุระดับไฮเอนด์ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้โลหะปัดเงาและพื้นผิวสัมผัสนุ่มที่มอบประสบการณ์สุดพิเศษ ซันรูฟแบบพาโนรามาเปิดรับแสงธรรมชาติสู่ภายใน ขณะที่แสงไฟ LED ภายในสามารถปรับเปลี่ยนตามอารมณ์หรือโหมดการขับขี่ หน้าจอแสดงผลดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบ และระบบอินโฟเทนเมนต์แบบกว้างช่วยให้ทุกอย่างง่ายต่อการควบคุมและเชื่อมต่อ ด้านสมรรถนะ MTG 1 มอบพลังอันเงียบสงบแต่ทรงพลังจากระบบขับเคลื่อนไฟฟ้ารุ่นล่าสุด ให้แรงบิดทันทีการเร่งความเร็วที่นุ่มนวลและการขับขี่ที่เงียบอย่างน่าทึ่ง แบตเตอรี่ได้รับการออกแบบมาเพื่อระยะทางที่ไกลขึ้น ชาร์จเร็วขึ้นและประสิทธิภาพที่สม่ำเสมอในทุกสภาพการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือทางไกล MTG 1 ก็สามารถตอบสนองได้อย่างมั่นใจ พร้อมโหมดขับขี่อัจฉริยะที่ปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ ระบบความปลอดภัยและเทคโนโลยีถูกผสานไว้อย่างไร้รอยต่อ ด้วยฟีเจอร์ช่วยขับขี่อัจฉริยะ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยรักษาช่องทางกล้องรอบคันและระบบจอดรถอัตโนมัติ MTG 1 ช่วยให้คุณอุ่นใจในทุกเส้นทางพร้อมการอัปเดตแบบ Over the Air ที่ทำให้รถของคุณทันสมัยอยู่เสมอ สิ่งที่ทำให้ MTG 1 แตกต่างไม่ใช่แค่ตัวเลขบนสเปคแต่มันคือความรู้สึกที่คุณได้สัมผัส มันคือเสียงเงียบของความก้าวหน้า ความหรูหราที่สัมผัสได้และความตื่นเต้นเมื่อรู้ว่าคุณกำลังขับสิ่งที่ล้ำหน้ากว่าเวลา ทุกองค์ประกอบถูกคิดมาอย่างใส่ใจ ทุกฟีเจอร์มีจุดประสงค์และทุกการเดินทางคือประสบการณ์ 2025 MTG1 ไม่ใช่แค่รถสำหรับวันนี้แต่มันคือวิสัยทัศน์แห่งอนาคตที่เกิดขึ้นจริงสำหรับผู้ที่ไม่ยอมประนีประนอมกับสไตล์ สมรรถนะหรือความยั่งยืนรถคันนี้คือคำตอบของคุณสัมผัสอนาคตเริ่มต้นการเดินทางกับ MTG 1